ใครเคยมีประสบการณ์เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด และไปพักที่โรงแรมหรือห้องพักพนักงาน แล้วเจอผีกันบ้างไหมคะ ตอนที่เจอนั้นเพื่อนๆทำยังไงกันบ้าง วันนี้ Tell Ghost ของเราก็มีเรื่องผีที่เหมือนจะน่ากลัว แต่อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ถ้าคนเข้าพักเป็นผู้ชาย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจากสมาชิกพันทิปหมายเลข หนึ่งเก้าหกสองห้าศูนย์ห้า ที่ได้แบ่งปันประสบการณ์หลอนของเธอกับแฟนที่เข้าพักในห้องพักห้องนั้น โดยเธอได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อไม่นานมานี้แฟนเราต้องลงไปทำงานที่เกาะแห่งหนึ่งในทางภาคตะวันออก ซึ่งต้องลงไปทำงานที่นั่นประมาณสองอาทิตย์ และเกาะที่แฟนเราไปทำงาน มันเป็นเกาะที่เราอยากไปเที่ยวอยู่พอดีด้วย เราก็เลยขอแฟนไปเที่ยวด้วย ตอนที่ไปถึงเกาะคือโดยรวมของเกาะก็สวยดีค่ะ และที่พักที่เราพักนั้นเราก็ไม่ต้องเช่าเองนะคะ เพราะทางบริษัทของแฟนเป็นคนจัดหาให้ แต่ด้วยความที่ว่าแฟนเราไม่ค่อยได้ลงไปทำงานที่นั่นสักเท่าไหร่ นานๆไปที ก็เลยไม่ได้ล็อกห้องไว้เป็นประจำ เรากับแฟนก็เลยได้ไปพักอีกห้องหนึ่งที่เตรียมไว้ให้ แม่บ้านบอกว่าปกติแล้วถ้าไม่จำเป็นจะไม่เปิดห้องนี้ให้ใครใช้ คือป้าแม่บ้านแกพูดมาแบบนั้น ใครได้ยินก็ต้องคิดถึงเรื่องผีกันใช่ไหมล่ะคะ เรานะคิด แต่แฟนเราเขาไม่คิดไงคะ เพราะบรรยากาศในห้องมันก็ไม่ได้เก่าและไม่โทรมเลย ในเมื่อแฟนเราไม่คิด แล้วอีกอย่างเราก็อยากมาพักผ่อนด้วย ก็เลยไม่อยากคิดเรื่องผีอีก วันแรกเราไปถึงเป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วค่ะ เลยไม่ได้เข้าบริษัท เราก็เลยเก็บของแล้วออกไปเที่ยวด้วยกัน พอเที่ยวเสร็จก็กลับมาที่ห้อง แฟนเราก็อยากจะอาบน้ำก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ แต่แป๊บเดียวเขาก็ตะโกนเรียกเราให้มาช่วยทำความสะอาดห้องน้ำให้หน่อย คือสภาพที่เราเข้าไปเห็นในห้องน้ำนะคะ มันเหม็นอับมาก แล้วก็แบบพื้นห้องน้ำก็มีแต่ฝุ่น เหมือนไม่มีใครเข้าห้องน้ำมานานมาก ผนังห้องน้ำก็เหมือนกันค่ะ ฝุ่นเยอะมากๆ เอาง่ายๆนะคะ สภาพเหมือนห้องน้ำร้างที่ไหนสักแห่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ แต่เราก็แปลกใจนะคะว่าทำไมสภาพห้องภายนอกมันสวย ไม่โทรม ไม่เก่า และไม่เหม็น แต่ทำไมในห้องน้ำมันกลับกลายเป็นสภาพแบบนี้ไปได้ เราเลยคิดว่าป้าแม่บ้านแกคงลืมทำความสะอาดห้องน้ำหรือเปล่า พอแกบอกว่าห้องนี้ไม่จำเป็นก็จะไม่เปิดให้ใครใช้ แฟนเราก็เลยบอกให้เราไปยืมที่ทำความสะอาดแม่บ้านให้หน่อยก็แล้วกัน แล้วก็มาช่วยกันทำความสะอาด เราก็เลยออกไปหาป้าแม่บ้าน ส่วนแฟนเราก็ล้างห้องน้ำไปพลางๆก่อน พอเราเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านจากป้าแม่บ้านมาเสร็จ แฟนเราที่กำลังล้างผนังกำแพงห้องน้ำอยู่ ก็ช่วยกันล้างต่อจนเสร็จ พอทำความสะอาดเสร็จเราก็เลยให้แฟนเราอาบน้ำก่อน ส่วนเราก็รออยู่ข้างนอก เรานั่งอยู่บนเตียงนอนและกำลังนั่งดูทีวีเพลินๆ เราก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะดังมาจากในห้องน้ำค่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่าอาจจะเป็นเสียงทีวี เพราะเราเปิดทีวีอยู่ พอดูไปสักพักตอนที่เสียงในทีวีเขาไม่หัวเราะกัน แต่เราก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะดังแว่วมาจากห้องน้ำอยู่ดี เราก็เลยปิดเสียงทีวีแล้วก็ไปเคาะประตูห้องน้ำ เรียกแฟนเราว่าเมื่อกี้แอปเสียงหัวเราะหรือเปล่า แฟนเราก็บอกว่าตลกละ ใครจะแอปเสียงอะไร มีแต่หนูนั่นแหละที่หัวเราะอะไรอยู่ข้างนอก เราก็แปลกใจ อ้าว เมื่อกี้เราหัวเราะด้วยเหรอ แต่เราก็ว่าเราไม่ได้หัวเราะนะ หรือว่าแฟนเราได้ยินเสียงในทีวี ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ เพราะคิดว่าบางครั้งความคิดมันจะทำให้เรากลัวไปเอง พอตกกลางคืน เราสองคนก็นอนกันปกติ ตอนนั้นแฟนเราหลับก่อน เพราะพรุ่งนี้เขาจะต้องเข้าบริษัทแต่เช้า เราก็ง่วงนะคะ เพราะนั่งรถมันเพลีย แต่เราเป็นคนนอนดึก เราก็เลยเปิดทีวีดูจนกว่าจะหลับ ระหว่างที่ดูไป เราก็ได้ยินเสียงมาจากในห้องน้ำค่ะ เป็นเสียงน้ำไหลออกมาจากฝักบัว แล้วมันก็เหมือนมีคนอาบน้ำ เราก็หรี่เสียงทีวี เพื่อจะได้ฟังชัดๆว่าเสียงมันมาจากห้องเราแน่ๆหรือเปล่า สรุปแล้วเสียงมันมาจากห้องเราค่ะ เราจะหันไปปลุกแฟนให้ตื่น เพราะเรากลัว แต่หันไปก็เห็นแฟนเราเหงื่อออกท่วมตัวเลยค่ะ ทั้งๆที่ตอนนั้นห้องเราเปิดแอร์อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา แต่ทำไมเหงื่อเขาออกเยอะมาก และเหมือนเขาพยายามจะดิ้นๆนะคะ แล้วก็เหมือนพยายามจะพูด แต่เสียงมันอื้อๆอยู่ในลำคอ เราเห็นแบบนั้นเราก็เขย่าตัวแฟนเราค่ะ แฟนเราก็ตื่น แล้วก็ทำท่าทางสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ พอแฟนตื่นแล้ว เสียงน้ำก็เงียบไปด้วย และแฟนก็ถามเราว่า ปลุกพี่เพราะอะไรเหรอหนู เราก็อธิบายไปว่า เราได้ยินเสียงในห้องน้ำ แล้วพี่ก็เหงื่อออกเหมือนขยับตัวไม่ได้ เราก็เลยปลุกพี่ขึ้นมา แฟนเราก็บอกว่าดีแล้วที่เขย่าตัวเขาไม่งั้นตายแน่ ซึ่งแฟนเขาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เขาหลับ เขาฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำ แต่ไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย เดินมาหาเขาที่เตียง แล้วก็ขึ้นคร่อมที่ตัวเขา จากนั้นก็เอามือปิดปากปิดจมูก ในฝัน แฟนเราบอกว่าเขากลัวมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้ จนเรามาเขย่าตัวถึงจะตื่นและหายใจออก พอแฟนเราเล่าจบ เราก็พากันสวดมนต์ก่อนนอนค่ะ คือเราคิดว่าน่าจะเป็นจากสถานที่ที่มันแปลก และก็ด้วยจากที่เราทำความสะอาดห้องน้ำเองหรือเปล่า เลยทำให้เก็บเอามาฝัน พอสวดมนต์เสร็จแล้วก็นอนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้นก็หลับสบายดี จนตอนเช้าแฟนเราก็ตื่นก่อน แล้วก็ไปอาบน้ำเสร็จ หลังจากนั้นเขาก็มาปลุกเรา เขาถามเราว่าวันนี้จะเข้าบริษัทกับเขาไหม แต่ด้วยความที่เมื่อคืนก็นอนดึกแล้ว และเราก็ยังไม่อยากลุก เราก็เลยบอกไปว่า พี่เข้าไปคนเดียวเถอะ เดี๋ยวหนูรออยู่ที่นี่แหละ คือแฟนเราเขาบอกกับเราตั้งแต่ก่อนมาแล้วว่า ถ้าเข้าไปบริษัทก็คงต้องไปดูงานแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับ เราก็เลยคิดว่าเราอยู่ห้องคนเดียวก็ได้ พอแฟนเราไปทำงาน เราก็ยังนอนต่อค่ะ นอนต่อไปนานอยู่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องมาสะดุ้งตื่นตอนประมาณเกือบๆเที่ยง เพราะได้ยินเสียงโครม เหมือนเสียงพวกขวดแชมพูที่อยู่ในห้องน้ำตกพื้น คือจริงๆถ้ามันตกพื้นมันก็ไม่น่าจะดังมากถึงขนาดนี้ ดังขนาดที่ว่าทำให้เราสะดุ้งตื่นได้เลยนะคะ แต่เสียงที่เราได้ยินมันอยู่ใกล้หูเรามาก มันเลยทำให้เราสะดุ้งตื่นและตื่นมาแบบตกใจ ตอนแรกเราก็นึกว่าแฟนเรากลับมาแล้ว เพราะเห็นไฟในห้องน้ำมันเปิดอยู่ เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก จากนั้นก็หยิบรีโมทเปิดทีวีมาดู ตอนนั้นคิดว่าตอนเราตื่นมันก็เกือบเที่ยงๆแล้ว และเราดูทีวีมานานมากแล้ว ทำไมแฟนเรายังเข้าห้องน้ำไม่เสร็จสักที เราก็เลยไปเคาะเรียกที่หน้าประตูห้องน้ำว่า พี่ทำอะไรนานจัง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เราก็เลยเปิดประตูเข้าไปดู เผื่อว่าเขาเป็นลมหรือเปล่า แต่ก็ต้องตกใจ เพราะไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย เห็นแต่ขวดแชมพูที่มันตกอยู่ เราก็เลยสงสัยแล้วว่า ไม่มีคนมา แฟนเรายังไม่มา แล้วแชมพูมันตกลงมาได้ยังไง ในห้องน้ำก็ไม่มีช่องลมด้วย แต่สำหรับเรื่องไฟที่เปิดอยู่ เราคิดว่าบางทีตอนเช้าแฟนเราอาจจะเปิดและลืมปิดก็ได้ เราก็เลยรีบโทรหาแฟน บอกให้แฟนรีบๆดูงานแล้วรีบกลับมาที่ห้องหน่อย ประมาณครึ่งชั่วโมงแฟนเราก็กลับมา ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ทำไมเรียกให้กลับมา เราจะบอกไปตรงๆว่ากลัวผีก็ดูยังไงยังไงอยู่ บางทีเขาอาจจะหาว่าเราปัญญาอ่อนก็ได้ ก็เลยต้องอ้างไปว่าหิวข้าว และก็ไม่รู้จักเส้นทางไปกินข้าว หลังจากนั้นเราก็อาบน้ำและกินข้าวตามปกติ แล้วก็ไปเดินเล่นกัน มาถึงห้องตอนประมาณหัวค่ำ ประมาณทุ่มกว่าๆ พอเรามาถึงก็รู้สึกเหนียวตัวและอยากอาบน้ำ เราขออาบน้ำก่อน เราเลยไปอาบปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอถึงตาแฟนเราไปอาบบ้าง ตอนเขาอาบได้ไปสักพักหนึ่ง อยู่ๆ เขาก็ตะโกนเรียกให้เราไปหา เราเข้าไป แฟนเราก็ชี้ให้ดูตรงผนังห้องน้ำ แล้วก็บอกว่า เห็นไหม ตอนแรกเราก็ยังไม่เห็นอะไร เห็นแค่ว่าเป็นเหมือนฝุ่น ผนังห้องน้ำเป็นสีเทานะคะ แต่ฝุ่นที่เห็นคือเป็นสีน้ำตาล เราก็บอกแฟนเราว่าเราไม่เห็น แฟนเราก็บอกว่าลองมองดีๆ เราก็พยายามมองนะคะ คือเราเป็นคนที่จินตนาการภาพไม่ค่อยออก เราก็พยายามมอง แล้วก็มองไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็รู้สึกเฮ้ย มันเป็นหน้าผู้หญิงผมยาว เหมือนเอาหน้ามาแปะไว้ที่ข้างฝาผนัง แล้วเหมือนเอาตัวมาแปะกับฝาผนังเอาไว้ด้วย คือเห็นรอยฝุ่นนั้นเป็นแบบเรือนร่างของผู้หญิงแก้ผ้าค่ะ คือจากคนที่มองภาพไม่ค่อยออก มันมองเห็นได้เลยว่ารอยฝุ่นนั้นเป็นรอยผู้หญิงแก้ผ้าจริงๆ แล้วเอาหน้ากับเอาตัวมาแปะที่ข้างฝาผนัง ตอนเห็นครั้งแรกเราก็กลัวค่ะ เราก็เลยให้แฟนเราอาบน้ำให้เสร็จ แล้วก็เอาน้ำราดรอยฝุ่นออกให้หมด มันหลอนจริงๆนะคะ พอเห็นรอยฝุ่นนั้นมันก็นึกถึงเรื่องต่างๆนานาขึ้นมาเลย ตอนนั้นเราก็เสียดายตัวเองเหมือนกันที่ไม่ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ พอเรากับแฟนอาบน้ำเสร็จ ก็พยายามหาหนังตลกๆดูเพื่อลดความกลัว และเมื่อถึงเวลานอนเราก็นอนกันตามปกติ คืนนั้นเราหลับก่อนแฟน เราก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่เราตื่นมา มันเป็นเวลาประมาณเกือบแปดโมงแล้ว เราตื่นมาเราก็ไม่เห็นแฟนเรานอนอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเขาคงจะเข้าไปที่บริษัทแล้วมั้ง เราก็เลยเดินไปจะเข้าห้องน้ำ พอเปิดประตูไปเราก็เห็นแฟนของเรานอนหลับแก้ผ้าอยู่ตรงรอยฝุ่นเมื่อคืนนี้ แล้วเราก็จำได้ว่าเมื่อคืน เราทั้งคู่เอาน้ำราดรอยฝุ่นออกไปแล้ว แต่ทำไมเช้านี้มันยังมีรอยฝุ่นอยู่อีก และเป็นรูปเดิมเลย แล้วแฟนเราก็ไปนอนตรงนั้นได้ยังไง ตอนแรกเราคิดว่าเขาอาจจะละเมออาบน้ำ ก็เลยไปนอนหลับอยู่ตรงนั้น เราเห็นว่าเหตุการณ์มันเริ่มแปลกมากขึ้นตั้งแต่รอยฝุ่นแล้ว นี่เช้านี้ยังมีเรื่องแปลกอีก รู้สึกตอนนั้นอยากจะบ้าตายมากเลยค่ะ นี่เรามาเที่ยวหรือมาให้เจอเรื่องแปลกๆกันแน่เนี่ย เราก็รีบปลุกแฟนและถามแฟนเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันนอนตรงนี้ได้ยังไง แฟนเราก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนเขาหลับไปแล้วฝันว่าเห็นผู้หญิงคนเดิมที่ฝันถึงในวันแรก เดินแก้ผ้าออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็เดินมาหาพี่ที่เตียง แล้วก็จูงมือพี่เข้าห้องน้ำ แล้วเขาก็บอกให้พี่ถอดเสื้อผ้าให้หมด เดี๋ยวเขาจะอาบน้ำให้ ในฝันแฟนเราฝันว่าเขาอาบน้ำให้แฟนเราจริงๆนะคะ แล้วเหมือนว่ากำลังจะมีอะไรกัน แต่เราก็ไปปลุกซะก่อน เราก็เลยบอกแฟนเราไปว่าแบบนี้มันไม่ดีแล้วนะ ทำยังไงกันดี ไปวัดไหม หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ แฟนเราก็บอกว่าเขาอาจจะฝันมั่วๆไปงั้นเอง เพราะมันแค่ฝันครั้งที่สองเองนะ เราก็เลยว่านี่พี่จะให้มันมีครั้งที่สามอีกหรอ ถ้าครั้งที่สามพี่ฝันอีกแล้วไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นแล้วจะทำยังไงล่ะ แฟนเราก็ยังดื้อนะคะ ดื้อที่ว่าคือเขาว่าจะลองดูต่ออีกสักคืนหนึ่งก็แล้วกันว่าเป็นยังไง และเมื่อถึงคืนที่สามก็ได้เรื่องเลยค่ะ ก่อนเราจะนอนเราทั้งคู่ได้ยินเสียงเคาะผนังกำแพง เสียงเคาะดังมาก ดังมาจากห้องน้ำ ตอนแรกเราคิดว่าผีแน่ๆ เราก็เลยสวดมนต์และพยายามหลับให้เร็วที่สุด แต่มันก็กลัวมากจนนอนไม่หลับ เรากับแฟนก็ต่างคนต่างนอนไม่หลับค่ะ แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน เหมือนรู้กันอยู่แล้ว ตอนนั้นเราทั้งคู่พยายามหลับจริงๆ แต่หลับไม่ลง จนเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืนแล้ว อยู่ๆ ประตูห้องน้ำก็เปิด ซึ่งเราสองคนเห็นเหมือนกัน เห็นว่ามีหน้าผู้หญิงครึ่งหน้ากำลังแอบดูเราอยู่ตรงประตู นึกออกกันใช่ไหมคะ เวลามีคนมาแอบดู แล้วเอาหน้าโผล่มาแค่ครึ่งเดียว หน้าออกซีดๆเขียวๆ ภาพมันติดตา คิดดูนะคะ คือแบบมันกลางคืนแล้ว และเราไม่ได้ฝันแน่ๆ เพราะอยู่กันสองคน พอพวกเราเห็นก็พากันคลุมโปงเลยค่ะ กลัวจนทำอะไรไม่ถูก อยากจะลุกหนีออกไปจากห้อง ก็กลัวว่ามันจะไปโผล่ตรงที่ประตูห้องอีก ปกติแล้วเวลาคนมันกลัวก็มักจะคิดและทำอะไรไม่ถูกค่ะ พวกเราสองคนอยู่กันในผ้าห่มสักพัก พอเรารู้สึกว่ามันน่าจะปลอดภัยแล้ว เราก็เลยชวนแฟนเราไปดูที่ห้องน้ำอีกรอบหนึ่ง พอเปิดผ้าห่มออกก็รู้สึกค่อยโล่งใจหน่อย เราเห็นไม่มีใครอยู่แล้วก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง จากนั้นเราสองคนก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เรื่องเลย ตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้ว และเราก็ไปเจอแฟนเราในห้องน้ำอีกแล้วค่ะ ที่เดิมเลย รอยฝุ่นข้างผนังกำแพง มันก็ขึ้นมาแบบเดิม เรารู้สึกมันไม่ไหวแล้วนะ เราก็ปลุกแฟน แฟนเราก็งัวเงียแล้วบอกว่าฝันอีกแล้ว แต่ทีนี้ฝันว่าผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาจากผนังห้องน้ำ แล้วก็เดินมาหาพาไปอาบน้ำด้วยกัน และก็จะมีอะไรด้วย แต่ในความฝันแฟนเราไม่ยอมมีอะไรด้วย ผู้หญิงคนนั้นก็เลยเดินกลับเข้าไปในผนังกำแพงเหมือนเดิม นี่เพิ่งผ่านไปสามวันเองนะคะ แต่เราต้องอยู่ที่นี่ตั้งเกือบเกือบสองอาทิตย์ ทำยังไงล่ะทีนี้ เราก็เลยจัดแจงหาห้องพักที่อื่นที่ไม่ใช่ของบริษัทไว้ แต่เราก็ยังไม่ได้บอกแฟนนะคะ เราแค่จองห้องพักเอาไว้ก่อน วันนั้นเราก็เข้าบริษัทกับแฟน มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่บริษัทมาถามเราว่าเราตามมาเที่ยวด้วยหรอ เราก็บอกว่าใช่ พี่แกก็ถามต่อว่าแล้วพักที่ไหนล่ะ เราก็บอกไปว่าพักที่ห้องริมสุดของห้องพักพนักงานแหละค่ะ พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ทำสีหน้าแบบแหยงๆ แล้วก็ถามเราว่านอนได้หรอ หลับสบายไหม ไม่มีอะไรมารบกวนเลยหรอ เราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเราเจออะไรบ้าง พี่แกก็เลยพาเราไปหาพวกกลุ่มแม่บ้าน แล้วเราก็เล่าให้พวกกลุ่มแม่บ้านเขาฟังว่าเราเจออะไรแบบไหน พอเล่าจบ ป้าคนที่มาเปิดห้องให้เราในวันแรก แกก็เล่าเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวกับห้องห้องนั้นให้เราฟัง ป้าแม่บ้านคนนั้นก็เล่าให้เราฟังว่า ประมาณเกือบๆสองปีแล้ว มีพนักงานที่นี่แหละ เขามีเมีย เขาก็พาเมียเขามาพักอยู่ที่ห้องด้วย ซึ่งห้องที่พวกเขาพักก็คือห้องที่เรากำลังอยู่ตอนนี้แหละค่ะ แต่ได้ยินคนเขาลือกันว่าเมียของพนักงานคนนั้น เขาได้มาจากอาบอบนวด แต่ก็เห็นเขาทั้งคู่รักกันดี เห็นกันว่าผู้หญิงเป็นพวกประมาณติดเรื่องอย่างว่า แฟนเขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆ ผู้หญิงก็คิดแต่เรื่องอย่างนั้น แต่มีวันหนึ่งแฟนเขาต้องไปทำงานนอกสถานที่ ผู้หญิงคนนี้ก็เข้าไปอาบน้ำและนอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำ แล้วเขาก็หัวใจวายเฉียบพลัน พอหมอมาชันสูตรศพ แล้วก็พบว่ามันไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แล้วก็พบยาโรคหัวใจอยู่ในลิ้นชักหัวเตียง ก็เลยคาดว่าเขาน่าจะหัวใจวาย แต่ตอนที่ไปพบศพก็คือวันที่ผัวเขากลับมาที่ห้อง ซึ่งกินเวลาประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว ศพมันก็ขึ้นอืดค่ะ แต่มันไม่อืดมากเท่าไหร่ หลังจากนั้นเขาก็จัดการทำพิธีศพอะไรให้เรียบร้อย และผู้ชายก็ย้ายที่ทำงานใหม่ ป้าเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเขาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหรือเปล่า ป้าก็ไม่รู้นะ รู้แค่ว่าพอมีคนอื่นย้ายมาอยู่ที่ห้องนี้ ก็จะเจอผู้หญิงคนนี้ ถ้าเป็นผู้ชายมานอน ก็จะฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นมาชวนมีอะไรด้วย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมานอน ก็จะเจอแบบว่า มาให้เห็นบ้าง มาอำบ้าง แล้วแต่คนจะเจอ แต่ถ้าเป็นผู้ชายมานอน เขาจะพูดเหมือนกันหมดว่า ผู้หญิงคนนี้มาชวนมีอะไรด้วย เหมือนเหตุการณ์มันหนักขึ้น ทางเจ้าของบริษัทต้องให้พระมาทำพิธีสะกดวิญญาณ โดยสะกดวิญญาณไว้ตรงผนังกำแพงห้องน้ำ ส่วนใหญ่ถ้าจะสะกดวิญญาณ เขาก็จะเอายันมาแปะ หรือไม่ก็เจิมเป็นสีขาวๆให้เห็นว่าเป็นยัน แต่นี่พระท่านกลัวว่าคนที่มาอยู่ใหม่จะกลัว ก็เลยเขียนยันด้วยน้ำมัน เขียนไว้ตรงผนังกำแพงห้องน้ำ ตอนนั้นเราฟังเราเก็ตแล้วค่ะ เพราะวันแรกที่เรามาเราทำความสะอาดห้องน้ำกันเอง และแฟนเราก็เป็นคนล้างทำความสะอาดตรงผนังกำแพงห้องน้ำด้วย เราเข้าใจแล้ว ตอนล้างมันน่าจะไปลบยันออก ผู้หญิงคนนั้นก็เลยออกมาได้ เราเลยไปเล่าให้แฟนฟัง แล้วก็พากันย้ายออกไปที่โรงแรมที่เราจองเอาไว้ค่ะ ส่วนเรื่องห้องนั้นที่เราไปลบยันออก เราก็ให้แฟนเราไปบอกหัวหน้าเขา ทีนี้ทางบริษัทเขาก็เลยเชิญพระมาอีกค่ะ แต่ทีนี้พระท่านบอกว่าเขาอยู่มานานพอสมควรแล้ว พระท่านจะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้ไปเกิด พวกเราก็เลยโล่งใจและสบายใจไปอีก หลังจากนั้นมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เราและแฟนก็ไม่ได้กลับไปที่เกาะนั้นอีกนะคะ เพราะยังไม่มีงานให้ไปดู แต่ถ้ากลับไปอีก ก็อยากจะกลับไปดูสักหน่อยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง
และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วคลิปต่อไป Tell Ghost ของเราจะนำเรื่องหลอนๆแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Tell Ghost กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ